สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อมฤดีน้อยศรีนะจ๊ะ เป็นชาวไร่มิตรภูหลวงอยู่เขตเจ็ด สิพามาเบิ่งพันธุ์อ้อย พันธุ์อ้อยของเฮาก็แปลงนี้ก็มีห้าสายพันธุ์เนาะจ้ะ ที่ว่ามาทดลองปลูกแล้วก็ได้ผลดีแล้วก็ตอบโจทย์ชาวไร่เฮากะพันธุ์อ้อยที่แนะนำที่มาแทนขอนแก่นเฮากะ ซี เอส บี หนึ่งศูนย์แปด เฮาได้มาจากเอ่อสอนคอนสารเพิ่นให้เฮามาทดลองปลูก อันนี้ก็เป็นอ้อยต่อหนึ่งเนาะค่ะ ถ้าภาษาทางโรงงานเขาก็เอิ้นอ้อยต่อหนึ่ง แล้วก็ทรงกอมันก็ดีแล้วก็โรคก็บ่เห็นบ่เห็นมีโรคหยังมา ยังบ่เห็นมีโรคหยังมากวนมันเที่ย อืม แล้วก็อันแปลงนี้ก็ปีนี้ให้น้ำเที่ยเดียวจ้ะ แต่ว่าอ้อยก็ทรงดีทรงยาวแล้วก็ฝั่งขวามือนี่ก็เป็นขอนแก่นเนาะจ้ะ ขอนแก่น ขอนแก่นสามอันเก่าของเฮาเนี่ย แล้วก็ปลูกมาใกล้เคียงกัน เอามาเบิ่งใส่กันว่ามันเป็นจั่งใด ลักษณะมันเป็นจั่งใด ข้อดีข้อด้อยมันเป็นจั่งใด เฮาก็เลยเอามาเปรียบเทียบกันในแปลงเดียวกัน ลักษณะดินอันอันเดียวกัน เนาะมาให้เบิ่งขอนแก่นก็ยัง ถ้าเฮาเลือกพันธุ์ดีมันก็ก็สมบูรณ์ดีอยู่แต่จะมีโรคใบด่างๆมาแล้วก็อ้อยก็บ่ค่อยชัดปานใด อันนี้ ดาวเด่น ดาวเด่น ซี เอส บี หนึ่งหกสอง
อืม
รุ่นรุ่นปลดหนี้รุ่นรุ่นซื้อรถคีบจากรุ่นนี้นะ
อันนี้เป็นพันธุ์แรก ๆ ที่แม่
จ้ะ
เริ่มเอาเข้ามา
ค่ะ
ขยายในแปลง
ค่ะ
นะคะ
แปลงนี้ก็ประมาณหก หกต่อหกปีแล้วที่มาขยาย แล้วก็ได้ผลดี คนคนตัดก็ตัดง่ายค่ะ แต่ว่าต้องใส่รถคีบ ใส่คนขึ้นบ่ได้ดอก ลูก
ทำไมคะแม่
มันหนักลูกน้องหนีเบิด <laughs> สิบลำก็ยกบ่ขึ้น
อันนี้อันนี้ก็
หนึ่งหกสองจ้ะ
หนึ่งหกสองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืมดูแถวนี้ถึงจะไม่ล้ม
นี่คือ อ่าภูเขียวซีนี่ละมันเป็นจังใดเฮ็ดจังใดก็บ่งามเขานี่แหละนี่ภูเขียวซีป้องสั่นแต่กาบเขาสีแดงลักษณะเด่นเขาคือกาบแดงภูเขียวซีแต่ว่าก็แล้วแต่ลักษณะสภาพดินของแต่ละแปลง ถ้าลองเบิ่งก็บ่เสียหายก็ลองเบิ่งเพื่อดินดินทั้งคุณมันดี ถ้าเป็นดินเหนียวก็อาจจะลองเบิ่งเนาะภูเขียวซีเนี่ย
แต่ข้างในก็ถือว่าโอเคนะคะ
แม่นแม่นมันก็จะ
สวยอยู่
คือว่ามันมันจะเสมอกัน
อืม
มันจะเสมอกัน อันอันนี้ก็เป็นแปลงอัน เอ่อเม็ดขนุน เอ่อทางสอนก็อนุเคราะห์ให้มาอีกหนึ่งร้อยมัด เพื่อจะมาเพาะเพาะไว้แล้วก็ไว้ขยายพันธุ์ค่ะอ่าแปลงนี้ก็สิปลูกหลาแน่หลาแน่จักหน่อย ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ สองสี่สามกะกาดกาดก็บ่ค่อยออกร่อนดีปานใดแต่ว่าหนัก ลักษณะมัน มันคล้ายๆพวก ซี เอส บี หนึ่งหกสอง
คล้ายๆตัวที่อยู่ข้างหน้าเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่คล้ายๆแล้วมันก็ เนี่ยลำลำถ้าโดนแดดดีๆมันก็จะออกเขียวอย่างนี้
ลำใหญ่เปราะง่าย
อืม เนี่ยมันจะตก ก็ปลูกค่อนข้างฉลาดเนาะ น้ำจะขังแน่ตรงน้ำมันมาเยอะ มันก็เลยได้ประมาณนี้แหละ <laughs> ค่ะ
อืม ค่ะ อ่า แม่ฝากถึงเพื่อนๆที่อยากได้พันธุ์อ้อย อ่าเรา
ค่ะ
ขายตันละกี่บาท แล้วก็ชาวไร่ที่ต้องการดูของจริงก็มาดูได้ที่แปลง
ค่ะ ค่ะเอ่อ พันอ้อยเนาะ อยากอยากมาดูก็มาดูแปลงแปลงห้อยโจดตรงนั้นรวมสายพันธุ์ห้าสายพันธุ์ก็ให้น้องหมิวพามาดู แต่ว่าราคาก็ โรงงานเขาว่ายังไงก็ตามนั้น <laughs> แบ่งปันกัน แบ่งปันกันไปปลูกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้พิกัดอยู่หนองหินนะคะ
ค่ะ
แม่อ้อม
แปลงนี้แปลงศูนย์เรียนรู้
ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะแม่อ้อม บ๊ายบาย
ค่ะ